สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮอดดีลำพูน OFFiCIAL ครับ
กูกับเพื่อนหน่อย
เอาไม่กันนะบังหันบ่ทันบ่ทันบ่ทันเลยบังหันนี่ เป็นหยังคือบ่ยิ้มบ่หยังแน่ถามเนี่ยหึเครียดอีหยังคักแน่แท้สิมาเครียดมาขมอีหยัง
มันเป็นทางไหนก่อน
เอาคือแน่เอกคือแน่เอกตายแล้วพี่น้อง
เอาขึ้นรถละขั้นไหน
แล้วกันดำตัว
เอารถขั้นดำก่อนขั้นดำ
นี่นี่กันนี่
ขั้นดำเอาขึ้นรถเลยแล้ว
โอ้หาจู
เอาขึ้นขั้นนี้บ่
เอาตายตาย
ตายวะ
โอ๊
เอาเลย
ย
ตายวะบัดนี้
สู้บ่ได้แล้วล่ะ
อย่าเก่งบัดนี้อย่าใส่เก่ง
ไปสู้สู้บ่ได้แล้วล่ะ
อย่าเก่ง
ย่อมเป็นของเขาแล้วล่ะ เออ ทั้งสามคนเฮาเฮาหักกันเด้อจังใดก็อย่าทิมกันเด้อสามคนเฮา
เดี๋ยว
เอากันเลยนะ
กอดคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าน้อยหมดห้าน้อยเย็นนี้
อาจู
ห้าน้อยเย็นนี้
มีเด้อเหล็กมันสอกตัวเองเด้อมือแรง
สี่เก้าหกหกตี
อิหยังอีก
โอเค
จังใด
โอ้ตายตาย
จังใดก็เป็นของเขาและล่ะ
โอ้กูไง
เขากลายเป็นแฟนเขาแล้ว
เดี๋ยว
จังใดก็เป็นของเขาและล่ะอุตส่าห์เก็บ อุตส่าห์เก็บพรหมจรรย์มาตั้งบัดหลายปี
ยืนหนึ่งแม่นเขา
โอ๊ย สี่คนนี้
ยืนเด้าก็คือแม่นอา
เก็บพรหมจรรย์มาตั้งว่าบักหลายปี
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเด้าไม่ได้
ว่าน่าพลาดจะมาเศร้าเลย
เออ
เขาอยากเอ็นอะไรเงี้ยนะมา เอาว่าแน่อยากให้เห็นน้ำเขาอยู่อันกัน
ฮะ โอ้
ละ
ย
แม่รักเขาอยากทำ
บักปอบมึงเอ้ย
แม่เราต้องสมแนวนี้แล้วล่ะ
สิบ่คือหมูกินห้ำนี่บ่
เอาเงินหรอบอกเงิน
ที่เราจู
พลาดไปแล้วครับผมเสี้ยววินาทีมันเกิดขึ้นเร็วบักคักผม
ใครเป็นอย่างนี้
เอา
ผู้ใดเป็นอย่าง
อุ้ยนี่แม่
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดแล้ว
เกิดขึ้นเร็วครับ
แม่ บ่เอาไปปั่นกินแน่
โอ้ย
อุ้ยอหยังนั่น
เอาว่าอยู่ข้างรถเจ้า
มากระทกโลกกับมาเสียงกินตีจั่งใด
โอ้ย
ไม่ใช่แก้ รถคันนี้แหม่รถไผอ่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วแล้วตกใจบ้างหันนี่
มากระทกโลกเอาเสือกับมาเสียงตีเฮืองใด
ปั๊ด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมันจนเลยตกใจจนเลยถิ่มหมากกระทกโลกไป
มากระทกโลก
ไปอัดหลาดแล่นเลยน้องหันนี่
เมื่อวานนี่กูก็จนไปป่ากินจะว่ามีดกูบาดมือโอ้มืดมืดมืดบาดมือกูแม่
มืด มืด
มืดบาดมือมึงเลยบอก
มีดแม่
โอ้มืดบาดมีมือเลย
เมื่อนี่ก็สิปล่อยให้มันแห้งกูตีจังไปหาเรื่องหมูกินแม่เอา
โอ้ ย
มืดบาทมี พ่อขายดีบ่
หน่วยสีแดงอย่างเดียว
ว้าย บ่ซื้อบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นติเด้อเอิ้นเพิ่นนี่
บอถามมึงซื้อมันหนาวว่าอันแจ้งจักบาทครับ
เอิ้นถามข่าวเพิ่นห้วยว่า
ของผู้ใด
มาทายเอาหน้าข่อยยื้อคักแท้
ยุยเอ้ยเบิ่งเอาเด้อยุยเอ้ยเปลี่ยนไปแล้วยุยยุยเอ้ย
เจ้าเขามาเห็นฉากว่าหั่นนี่
เป็นหยัง
เขาลุ่มส้มข่อยอยู่ทั้งรถนั่น
เออจะว่า
ถ่ายรถ
ผู้ใด
ลุ่มส้มข่อยคักแน่จักวันละหน่อยจะ
มันมันบ่แม่นดอก
เออ
ใจมันหักอยู่แล้วนะ
ข่อยรักษาพรหมจรรย์มาแต่ว่าจักเท่าใดปี
ใจมันอยากอยู่แล้ว เออดากบ่ดากบ่
ว่าน่าจะมาเสีย
วันนี้มันอะไร
ดาก
อ่ะวันวันนี้วันอะไร
วันอะไร
วันจูบวันจูบโลก
พฤหัสแล้วค่ะ
ที่
พรหมพฤหัสแล้วค่ะ
ผมบ่ผม
แล้ววันนี้วันวัน
ผมพฤหัสดิ
เออ
นี้อะไร วันนี้อะไรเนี่ยวันนี้อะไร
จะจะมาพรหมจันทร์อย่าง วันพฤหัส
พฤหัสประชุมครับ
เป็นผมผมพฤหัสประชุมมาแรง
ประชุมประชุมใหญ่
ทุ่มทุ่มยี่สิบนะมาแรงทุ่มยี่สิบพอกัน
ไปนอนสัน
ประชุมยี่สิบ
แต่ว่ามีเวลานอนดิ
ประชุมนะ
ขี่รถกับคนจนสิฮอดบ่ายโมงแล้ว จะไปไหลเวลาไหนไปนอนเวลาไหนมาประชุมอีกจนสิหาห้องพักอีกมันบ่ายสองจนสิอาบน้ำแล้วบ่ายสาม
ครับ
นอนจนสิตื่นมากินข้าวเขางานอีกหาโมงแรงไม่ได้นอนจอย จะมานัดประชุมอีกอย่างบ่ายทุ่มสองทุ่มฮะ
แต่ได้กระสัง
ฮะ จากใจการใช่นี่แล้วฝากคอยบ้าว
เออ แมนอยู่
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนยืนประชุมไม่ได้
โอ้เออ
เว้าสองเที่ยวผิดสองเที่ยว เป็นแมว
ตั้งหีแล่นในปากเพราะเป็นอหย่างเขาว่า
เนาะ เคยเป็นอยู่
เบิดขึ้นเอาโหลด
อยู่
ขอได้สาพระมหีเสียอยู่หั่น
เนี่ย
พี่วัดบ่ได้บ่ได้ว่าออกมาจากใจว่า
ยังมากแบบ เขาแบบว่าเมาไอติม
บ่ได้ว่าออกมาจากไผสิกล้าเว้าออกมาจากใจไผสิเว้าได้เอาความ
เออ ตุ่มยี่สิบ
เออ
จังซี่แหม่
มันเป็นแค่อันนี้ซื่อ
มันเป็นมื้อนี้เล่น300กว่ากิโลนี่ขับรถเนี่ย
ๆอ่า
จนสิฮอดหม่องบ่ายโมงบ่ายสอง
เออเนี่ย
เป็นยังไงเนี่ย
จนสิหารีสอร์ทได้
เออ
อันนี้
บ่ายสามพอดี
คอนเทนต์มันบ่นี่
ก็สิอาบน้ำก็สิลาดลาดนะยัง
สี่โมงแรกพอดี
สี่โมงแรงตึงเลยว่าหาหกโมงแล้วจนสิเข้ามางานมื้อนี้
ประชุม
เออ
นัดประชุมทุ่มหนึงโอ้ยไปสิตื่นมา
เออ
แต่ทุกคนต้องเข้ามาเด้ต้อง
เออเออเออ
แน่น
ทุ่มครึ่งนี่ทุกคนต้องเห็นหน้าเด้
ทุ่มยี่สิบ ต้องตามเออ
มันเป็นวาระหน้าที่ของเรานะ
ถ้าเปอร์เซ็นต์ ถือฮักบ่
เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงินบ่สำคัญดอกบอสโจเรามีเรื่องประชุมเราต้องสำคัญ
เออ แมนครับ
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มจาก
เออ
ที่สุด
ฮาริสอร์ทไหมอ่ะเริ่มจากฮาริสอร์ทไหม
กันใช่
นี่วะนี่วะ
บอกให้แน่บอกให้แน่เราอย่าเราอย่าทั่วลงของเรา
อ่า
เออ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 
ทั่วสิลงเพิ่น
เออ
หาอันตัวตายตัวแทนเนาะ
ยืนหนึ่งมันเขายืนมองมันอายมือเด็กก่อน
ยี่สิบสี่ครับมือฮื้อนี่ครับ
อ่า
เนี่ยครับ
ระวังเลยเออระวังเด้อ
เนี่ยบอกจะเขา
ฝากนะครับ ยืนหนึ่งแมนเขา ยืนมันกินหมากกระเบาแมนย่ายแหลม
มือนี่บ่
มือเอิญ
ปาด
ฝากความไปหาบอสโจนะเอฟซีบอสโจสาวหน่อยทุก
ครับ
เอาเอาคือ
คน
ครับผม
จังเห็นโพดเราเห็นโพด
ถ้า ถ้าติดหนึ่งมาแรงสิบดลให้บอสจบเลยห้าพันบาท
โอ้โห
ห้าพันแล้ว
ปาดอีหลีบ่นี่
แต่ถ้าว่าติดหนึ่งอิลิสิบดลมีรางวัลปลอบใจให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหใครอยู่ ใครอยู่
อายุอยากกันยังได้อยู่
ปาด
แต่ว่าหาพันแน่นอนล่ะหาพันมึงแล้ว
เดี๋ยวต้องให้ต้องให้ติดหนึ่งติดมาแรกมันบ่
เอาละละละ
ต้องติดมาแรงติดหนึ่งมาแรงเท่านั้น
มาบอกมาบอกให้มันถึงมาบอกให้มันถึงมานี่
อ่าเอาว่าให้
มาบอกให้มันถึง
บอกให้มันเตียกบอกให้มันเตียก
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนประชุมไม่ได้
บอกสามเทือมาถึงแล้วเทือ
เกิดขึ้นเร็วมากเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยว
มันเกิดขึ้นเร็ว
ฮะ
คุณ
อะไรก่อน
ใคร
โจมัน
อะไรก่อน
ฮะ
มันติดไม่ยังหน่วยอาบน้ำบ่
ฮะ
เซ่
หาพันบาท
มีเซ็กซี่เลยมีหนุ่ย
โอ้ยกูเลยปลอบใจเก่าแล้วกับพี่เก่าคนคนป่า
นี่กันสิ
คนป่าอาบน้ำ
ซุปตาเนาะอาบน้ำก็บ่สนใจเลย
ปบเจ้าเผาติ
เดี๋ยวเขากำลังอ่าน
เจ้าเผา
ตาเนาะซุปตา
เบิ่งในส่องหลังบางเงาหน่อย
เจ้าเดี๋ยวเจะนอนกับสวิงกิ่งกันด้วยน่ะ
ปบเจ้าเผา เจ้าเผาอาบน้ำ
เจะนอนกับสวิงกิ่งกันด้วยน่ะ
กับไผ
ฮะไม่ได้สองคนเหรอได้หน่วยก็เป็นยายแหลมน่ะ
เจ้าเผาอาบน้ำเลยหาเบิ่งยากเลยเด้อ
บายบาย
พี่วัดขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
เนี่ย
จริง
เขาตั้งแต่ว่าหยังอยู่
ฮะ
วันนี้บอสชิบดลได้บาทครับท่านผู้ชมครับ
บ่ทันบอก อะไรนะ
ระหว่างมาลัยกับกองปริศนาจะสิเลือกอีหยัง
เขาฟังบ่เข้าใจอยู่
เอามาไลฟ์ซะ เดี๋ยว ปริศนาเขายังให้พ่อฉี่
คนละรายการนะคนละรายการเลยว่ะ
เขายังให้พ่อฉี่ฝากน้ำหลัง
อันนี้
เนี่ยเหลียวบ่
จากบอสโจออก
นั่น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 
ศิวดลมีโปรเจกต์ใหญ่ใส่สิ้นสิ้นปีนี้
นี่อย่าว่าเถอะ
ผลงานเพลงใหม่ของ
โอ
นาน
ศิวดลค้รับ
เป็นแฟนไฮดาบอนอ่ะ
เอาบอแพนที่เป็นไฮ
อ้า
อื
เออ
มือใดมือใด
ม
ถ่าย MV วันที่ 16ที่
ยี่ห้อยังครับ
เนี่ย
บุรีรัมย์
อันนี้อันนี้มีโปรโมชั่น
เนี่ย
ยี่ห้ออะไรครับ
บ่ครับพี่วัด
โปรมีทุกอย่างมีนั่นมีนี่
เกมอีกมีอีกบ่เกมไหมเกม TikTok ไหมเกม TikTok
มีเกมก็มี
เอ
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะเปิดตัวศิลปินยักษ์ใหญ่
อ แม่
ยักไง
อย่าว่าเอาดาวันมาแสดงเถอะ
ใหญ่ก็นั้นอีก โอ้ย เบอร์ต้นต้นฮอตฮิตมาแรงเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
เป็นเป็นพระเอก MV เองสิแม่นบ่
พระเอก MV ครับ อยากใหญ่ก็ดาวันอีก
ใหญ่กว่าเรา
แสดง
อะไรอ่ะ
เออ
คนละใหญ่เด้
ยายหนุ่ยยายหนุ่ย
มันคนละไงบ่
ใหญ่ก็เมนูอีก
คือยายเป็นตาหยานบ่
ใหญ่ฮะ
งานเพลงเอาโบแฟนจะเป็นให้
รับรอง
เบิ้ง
เจ้าสิเลือกอีหยัง
คนละรายการเดียว
เขาเขาตันทางรถเขาเจ้าตีเขาเจ้าออกบ่ได้ตีนะ
โอ้ตัดทางเข้า
ตี
เอาอีหน่อยไปใส่นี่อีหน่อยมันกินไอติมแม่มันกินขนม
เอา เอ้ย
เออเออมันกินขนม
อาด
อุ้ยเพิ่นก็สิว่าเพิ่นงามนะเพิ่นบ่ปากนะมัน
สาว
เออ
บ่ได้แท้
บ่บ่เราบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ว่าตัวแขวปลอมสิเฮีย
ถ้า บ่ บ่แม่นแก้วปลอม ถ้าทางนี้ยัดไว้ซื้อเด้บ่ได้แท้มันอมข้าวหมากเด้
โอ้ย
รถมารถมา
รถมารถมาโอ้ย
ไปเฮาพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสบีก่อนกันแล้วกัน
อ้าว สารคดียังนี่
พบกันคลิปหน้าครับ
สารคดี สารคดี
สวัสดีครับพี่น้อง
สารคดี สารคดี
โอ้ย ไปแล้ว เจอกันตอนเย็นครับ เดินทางปลอดภัยครับทุกคน เดินทางปลอดภัยครับเจอกันตอนเย็นครับ
บายบายเจอกันใหม่ ข่อยก็บ่ได้ทายน้ำหมูเอาไหมเนี่ยเริ่มไหมเลยบ่
มันสายไปแล้วล่ะ
จริงหรือเท็จ
ระหว่างต้นตาลกับรถยนต์จะสิเอาหยัง
เฮ้ยไปเฮาไอ้เฮาเป็นบัตรใดเฮา
ฮะ
ไปนอนใส่เฮา
บ่ได้ไปงานพุ่นละ
ไปนอนงานเลยเนาะ
สองสองหกหอนงานเลย
สองสองหกขอนงานเลย
ไป
เป๊ะเป๊ะเส้น
เซ็นอาลัมไปหมาด
ข่อยบ่มีรถบ้านข่อยก็ไปนอนน้ำเจ้าคือเก่าล่ะมื้อนี้ข่อยบ่ได้สนใจหยังดอกข่อยรู้จักข่อยรู้จักปองมันล่ะแหม
ป๊า ด
ข่อยรู้จักปองไปเลยไหม
ป๊าด
โอ้ยเอาผัดตะดนโดนพุ่นแหมเออมันมันมันเอาผัดอันตัวใหม่นะมันตะดนโดนพุ่นเด้นี่
อันนี้พอดมันไป
บ่เอาบ่เหลืออีกขอขอขอทกสอีก
เอาว่าเว้าดีๆ
เอาเขารีบไปแน่นอีกสามรอบแล้วไหม
เอา บอแม่นว่าดีๆพรหมดนั่น
บอกว่าท่านเบิดห่วย
โอ้ยระดับพอดีเนาะออกขึ้นสดน่ะ
ไปรีบไปแน่นสามรอบแล้วไหมโอ้เหลือเกิน
บออย่ามาเว้าคืออะไรเปิดให้เบิ่งข้างในเลย
ฮะมันก็หกตัวไอ้ หกคือก่อนละไอ้เอ้ย
ดนะระดับท่านประธานเนาะระดับผู้บริหาร
เออ
ฮอตดี้สายเหลืองครับ
ครับผม เสร็จไปแล้วเมื่อกี้นี่เจ้ามาบ่ท่านฉากว่าหัน
เป็นอะไรบางนี้แล้วมันไหล
เขาย่านติดเหลืองอยู่
บางนี้มันไหลหาดนะ
รถผมมันไฟสอดลูกพี่ให้ต้นมาใหม่เมื่อวานนี่จังว่าตีสองผมเฝ้าลงฉากแล้วผมเฝ้าไปเลย ไปหนองบัวลำพูไปถอด
บัวบ้าน ได้นอนมาหรือบ้าน
ไปนอนเลยแต่บ่ได้นอน แม่นครับไปหนองบัวพุ่นนะเออตีกันขึ้นมากาฬสินธุ์มาขนของขึ้นรถคันนี้ก็จังมาเปลี่ยนรถมาอีก
มีสามขั้นอยู่บาทเนี่ย
มาฮอดนี่หกโมงแรง
มีสามขั้นอยู่บาท
เกือบแม่นนอก
ขั้นที่สามล้านกว่าบาท
โอ้ย
เอลฟาด
เฮ้ยแล้ว
แอลเขียด
เอลฟาด
แอลเขียด ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยเงาแล้วคลิปข่อย
ธรรมดา
สวัสดีครับ
อย่าเด้ขั้นเนี่ยข่อย